แต่อันนี้ก็คือมั่นใจหลายพอเท่าไปคันบ่มั่นใจหลายบ่บ่เขียวว่าเถาะ
เออ
ครับเพราะว่า
อืม
คัน
บ่ได้ฝันจั่งซี้มาโดนแล้วเดะฝันเห็นเพิ่นยามใดมันฮาโลดถ้าไป24บ่42ก็24โลด
ค่ะ
ครับ
เป็นจั่งซี้มาหลายรอบแล้วครับก็ก็สิมั่นใจหลายก็ซั้นบ่เขียวให้เสียมาเด้อนี่
อืม
ญ้อนคำว่ามั่นใจแรง
ค่ะ โอ้ยคักแขนอีหลีปูเอิ้นเอาเลยมื้อนี่
ครับ ครับเอิ้นเอาจริงดิ
แปลก
เอิ้นมาเอาเงิน
ปู่ไม่เคยเรียกนะครับ
แม่นครับ
มื้อนี้เอิ้นเอา
เอิ้นมาให้เอาเงินมาปู่
แม่นครับให้เอาเงินมาแจกมาแจกตัวแจกตัวดีให้ไปแลกเอาโลดคันบ่มั่นใจอีหลีบ่บ่เอิ้นเดะ
เออ
ครับบ่เอิ้นบ่เขียวมาเดะว่าถ้าไปคันบ่มั่นใจ
อืม เชื่ออยู่ค่ะ
โอ
ครับ
ภูมิ้ปูออกหลายเที่ยล่ะปูก็บ่ออก
ครับ แม่นครับ
แตะกี้นั่นตำนานถือจนจ้างหมอลำ
ครับ แต่อันนี้ก็คือมั่นใจหลายพอเท่าไปคันบ่มั่นใจหลายบ่บ่เขียวว่าเถาะ
เออ
ครับเพราะว่า
อืม
คัน
บ่ได้ฝันจั่งซี้มาโดนแล้วเดะ
นั่งคอยแอดมินนี่ประมาณสองสามชั่วโมงเลยนะครับนี่
แม่นครับนั่งท่าคักนั่งท่าแน่
คือหาหนวดเตียว
เออ
ยามเลขสิเข้าว่าติ
ครับ
อืม
เพราะว่าบ่บ่บ่ได้ฝันแข็งๆแบบนี้โดนแล้วแหมครับบ่ได้บ่มีแบบนี้โดนแล้วว่าเถาะไป
เออ อืม
ทีนี้ถามว่าคักบ่คักคักก็คักว่าเถาะไปโคตรก็คักพู้นล่ะจักสิว่า
ครับ โคตรกว่าคัก
อืมคัก
เออจักสิว่าคักทรงใดล่ะ
เออ
อีหลี
ครับคันคันว่ากันก็สิฮ้วยกันจนคร้านกันพู้นล่ะคันว่ากองก็จนคร้านกองพู้นล่ะไป
อืม
ครับเป็นจั่งซั้น
ฝันจั่งใดน้อค่ะ คือคักคักแท้มื้อนี้
บ่พื้นว่าฝันลักษณะที่คันฝันเห็น อ่าเสี่ยวรักหมู่รักผู้เก่าเนี่ยที่มันตายไปเนี่ยครับคันฝันเห็นมันยามใดยามนั้นมาโลดตัวเนี้ยคันฝันเห็นเทื่อใดออกยามนั้นโลด
ค่ะ เพิ่นเพิ่น เพิ่นตายโดนแล้วบ่คะ
ฮ้วยได้10กว่าปีแล้วครับ
โอ้เพิ่นบ่ทันไปไสบ่
ก็อันนี้คันถามว่าไปไสบ่นี่ผมก็บ่รู้ปานใดครับเพราะมีแต่ว่าอยู่ท่าเลี้ยงลูกช่วยเพิ่นว่า
อืม เพิ่นว่าน่ะบ่
แม่นครับ
ปู่ถามเพิ่นติที่แรก
ครับถามในฝันล่ะว่าเถาะไป เอ้ามึงตายมึงบ่ไปไสบ่ซั้นดอกบ่ซั้นท่าอยู่เลี้ยงลูกช่วยเจ้าอยู่ว่าซั้นว่า
โอ้
ปลูกเรือนน้อยเห็นปลูกเรือนน้อยอยู่ข้างบ้านพร้อมเดะในฝันก็ดายแต่ว่าคันฝันเห็นมันยามใดยามนั้นเลขสิมักออกตัวนี้โลดครับ
เออ เป็นหมู่รักกัน
หมู่รักครับหมู่รักกันสิจั่งซี้
บ่ไปไสสิเลี้ยงลูกช่วยเพิ่นว่า
แม่นครับ
คันบ่มีเงินเพิ่นก็เอาบอกเลขโลดจั่งซี้บ่ค่ะ
ครับคันถึงอั่นเวลาที่มันสิให้ว่าเถาะไป หรือมัน
อืม
อืมๆ
สิช่วยนี่มันก็สิมาเข้าฝันโลดแต่สิบ่บอกเป็นตัวเลขดอก
เสียไปแล้วใช่ไหมครับเพื่อนเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยไปแล้ว
อืมเพิ่นเพิ่นบอกว่าจั่งใดเกาะค่ะ
เสียคือมาเข้าฝันน่ะปั๊บเลขสิมักออกโลดออกตัวเดียวโลดออก24คันเพิ่นนี่มาเข้าฝัน
อืม อืม
หืม
อืมอืม
คันเพิ่นนี่มาเข้าฝันเลขสิออก24โลดตลอด
ตัวเดียวเลยเหรอครับปู่
แม่นครับตัวเดียวเลย
เพิ่นอายุจักปี
ตายตอนอายุ25ปี ตกน้ำตาย
โอ
อืม
เป็นลักษณะนั้น
้
เพิ่นบอกว่าบ่มีเงินใช้เอาไปโลดติเพิ่นว่า
ครับคันฝันเห็นเพิ่นยามใดออกโลดว่าถ้าไป24
โอ้
หาได้หานั่นคันฝันเห็นเพิ่นเนี่ย แล้วบ่ได้ฝันเห็นพำเพียเด้
อืม
ค่ะ
ธรรมดาสิสิบ่ฝันเห็นเลยเซยคันฝันเห็นยามใดยามนั้นงวดใดงวดนั้นว่าซะไป
ครับ
แม่น
ออกรถ2 4กันเห็นเพิ่นเนี่ย แล้วเพิ่นก็สิบ่มาเข้าฝันเฮาพำเพียพร้อมก็โดนปีที่จะมาเข้าฝัน
อื ม
อันนี้ก็ผ่านไปหลายปีเลยจังฝันเห็นเด้เนี่ยเออ
ค่ะ
อืม
อืม
ทั้งๆที่บ่เคยฝันจักเที่ยก่อนหน้านี้ก็ได้
จักปีละปู่
โอ้ยมัน2-3ปีแล้วบ่จังมาฝันเห็นน่ะเอาต่อไปเป็นลักษณะนั้น
สองสามปี
แม่นครับจังมาเข้าฝันน่ะว่าต่อไปแต่ว่าคันฝันเห็นเพิ่นยามใดยามนั้นแม่นโลด2
อืม
4โลดบ่ไปตัวอื่นพร้อมเด้เลย
อ
อืม
ครับ เป็นลักษณะนั้น
ื ม
คันฝันเห็นเพิ่นยามใดก็แม่นหาโลดบ่บนกะล่างโลด2 4โลดต้องมาว่าต่อไป
เพิ่นเพิ่นนั่นเสียโดนสองสามปีแล้ว
บ่แล้วครับ เสีย10กว่าปี
สิบกว่าปีแล้ว
ว้าย
ครับ10กว่าปีแล้ว
ป๊าด
หลังจากผมแต่งงานได้ประมาณบ่ทันได้พอปีซ้ำเสีย
อืมเพิ่นเป็นหยังล่ะค่ะ
อืม
ตกน้ำตายมาครับ ตกน้ำตาย
โอ้เพิ่นก็บ่ไปไส
ก็สิรักษาตัวได้กันก่อนสิตายก็ได้เว้าเพิ่นได้เว้าไว้ว่าเด้ว่าเจ้าได้ลูกน้อยนี่บ่ต้องยากดอกพี่หมูซั่นว่า
อืมเออๆ
อ่าเดี๋ยวผมสิเลี้ยงซอยดอกสิกวยอู้ให้ดอกว่าซั่นบ่ต้องให้ผู้อื่นมากวยนำยากเพิ่นว่า
อืม
ก็เว้ากันดีๆบ่คิดว่าสิตายง่ายปานนั้นคือกันครับเป็นจั่งซั้น
เว้าเพิ่นเว้าปุ๊บก็ตายเลย
บ่ทันได้พอโดน
โอ้ย
บ่ทันได้พอโดน ครับ
ตายเบญจเพส
อ่าตายตอนอายุ25ปีเพิ่นตาย
อื
โอ้ยเสียใจนำ
ม
ครับ
เด้อค่ะบัดนี้
ครับ
ก็ถามว่าตายแต่โดนไปก็ฮอดได้10กว่าปีแล้ว 16 16 17ปีแล้วครับ
โดนเลยเด้เนาะปู่
แต่ว่าคันฝันเห็นเพิ่นดู๋บ่มันก็2-3เที่ยแล้วว่าต่อไป แต่พอตายมาก็10กว่าปีก็บ่ได้ฝันเห็นดู๋เดะ2-3เที่ยหนึ่งเดะ
ครับ
ครับแต่ว่าฝันเห็นยามใดแม่นหาออกโลดบ่24ก็42โลดว่าต่อไป
อืม
เป็น
อืม
เพิ่นเลยบ่ไปไส
จั่งซั้น ครับ
มันเคยออกใช่ไหมครับปู่
บ่ว่าแต่เคยออกเป็นลักษณะนั้นมาตลอดเลยคันฝันเห็นหาใดหานั้นบ่มีพลาดเลยล่ะ
ออกเป๊ะเลย
ครับเป็นจั่งซั้นฝันเห็นเที่ยใดก็ออกโลดเที่ยนั้นว่าต่อไป
อืม
แล้วเพิ่นก็บ่ได้มาเข้าฝันพร่ำเพรื่อพร้อม
โอ
คันมาเข้าปั๊บ้แม่นหาออกโลดเลขตัวนั้น
อืมปู่ก็เลยอยากบอก
ครับเป็นจั่งซั้น
FC ให้ได้แก้มือเนาะ
ครับ ก็เลยมั่นใจหลายก็เลยอยากก็เลยอยากให้แก้มือแดกให้ได้แก้มือแด่ซั้นดอก
ค่ะ
เออ
แม่น
ครับเป็นจั่งซั้นพาเสียหลายงวดแล้วก็ได้ก็อยากให้ได้ทุนคืนแหน่จักหน่อย
บัดนี้ปู่ก็
สี่สองสองสี่ โอ้ไม่
แม่นครับ
เบิ่งดวงคือเก่าบ่ปู่เดี๋ยวนี้
หลายหางนะปู่เนาะ
ก็เบิ่งอยู่ครับเบิ่งอยู่
ค่าคู่ค่าค่ายปานใดน้อค่ะ
ก็แล้วแต่สิให้คือเก่าล่ะครับผมเขาค่ายมันสิมีได้แต่ค่าบายศรีที่ต้องได้จ่ายเขาอันนั้น
อืม อืม
ครับเป็นจั่งซั้นแต่ว่าคันบ่มั่นใจอีหลีบ่บ่บ่เขียวให้เสียมาอัดเดะนี่
มานั่งท่า
เออ
ครับ
ตั้งโดน
เพราะเพราะ
มื้อ
ขน
ปกติ
นี้เรียกครบเลยเนาะ
คิงลูก
คือตามให้ตลอดนะ แต่ว่าปู่
ปู่เพิ่นบ่สำบาย
ไม่ว่างอย่างเงี้ยนะ
แม่นครับส่วนหลายสิบ่ค่อยว่างปานใดมื้อ
อืมบ่ค่อยว่าง
เออ
นี้เขียวเลยมื้อนี้
เออ นั่งคอยเลยเนาะปู่
มื้อนี้
ครับ
เนาะ
อืม
มื้อนี้มากหลายตัว
เขียวทั้ง
เอากดไลค์กดแชร์ให้
นี้
ก็คือมั่นใจหลายเติบครับบ่มั่นใจบ่บ่เขียวให้เสียเลามาเดะครับ
ด้วยนะคะ
เป็นจั่งซั้น
อ
บัดนี้ปู่บ่ได้ลงไปทางป่าอั่น
ื ม
ไปถามว่าไปบ่ไปอยู่ครับ
ดงดิบป่าอั่น
แต่บ่ได้ไปสองมื้อนี่ล่ะ
บ่
ครับ
ครับ เมื่อยหลายนอน
เอ
นอนควงมื้อควงเวรปานเขายามเขาเวรพู้นล่ะ
ค่ะ
<laughs> สองมื้อ
สอง
อืม
ครับ
มื้อแล้วเนาะค่ะ
ครับ มั่นใจหลายเติบจั่งจั่งเขียวเสียให้มาว่าเถาะไป เพราะว่ามันเคยเป็น
อันอันนี้ฝันฝันได้กี่คืนแล้วครับปู่
ได้คืนสองคืนนี่ล่ะครับฝันน่ะ
ที่ที่ว่าเพื่อนที่เสียแล้วมาบอกเนาะ
แม่นครับ เป็นจั่งซั้น ฝันนี้คือสองคืนแล้วคันฝันเห็นเพิ่นยามใดมันแม่นโลดหั้นนะคันบ่มั่นใจนี่สิบ่บ่เขียวให้เสียมาถ่ายยากเดะว่าเถาะไป
อืม
อันมั่นใจหลายเติบถามว่ามั่นใจปานใดฮ้วยบ่ว่าแต่ร้อยแหล้วพันพู้นเดะเดี๋ยวนี้คันถามผมอะ
อืม
โอ
โอ้
อ้าเป็นจั่งซั้นครับคันบ่มั่นใจอีหลีก็บ่
้
ใช่อยู่ครับถ้าปู่
บ่เขียว
ถ้าปู่มั่นใจเนี่ย
ยายายาพงไพ่ก็บ่ขึ้นมาหาบ่จ้าเดี๋ยว
ก็มาอยู่ครับ ถามว่ามาบ่ก็มาอยู่แต่ว่าเลาว่ารอให้ดอกเลาออกก่อนว่าซั้นคันดอกเลาออกเลาจั่งสิจั่งฤทธิ์เลาจั่งสิแรงว่าซั้น
อืม
ครับ
อืมจะมีดอกนำเป็นหวานเนาะจ้าเนาะ
ครับ ครับ มีเลาเป็นว่านครับอยู่
หวานชนิดนี้จะขึ้นแสงเวลาออกดอกบ่จ้า
แม่นครับฤทธิ์จั่งสิแรงว่าซั้นเป็น
อืม
อืม
ลักษณะนั้น
ปู่จันทร์ก็ไม่มาเลยอะครับปู่
บ่ครับ เลาช่วงนี้เลาติดงานติ ติดงานอยู่บ่ค่อยโผล่ปานใด
ออกพรรษาเนาะช่วง
เออ
ครับ
นี้เนาะเพิ่นก็สิเงียบก็สิได้นำหมู่
ก็ ก็สิมีงานทางไปของเพิ่นต่างหากติผมก็บ่รู้คือกันบ่ค่อยเห็นเลาปานใด
ครับ
ของย่าก็รอให้ดอกออกซั้นเลาว่าคันดอกเลาออกเลาจั่งสิฤทธิ์เดชเลาจั่งสิแรงว่าซั้น
อื
ครับ เป็นจั่งซั้น
ม
บัดนี้หมู่นี่เกิดพศใดค่ะปู่
สองสี่ สองห้าสองสี่
สองห้าสองก็โอ้มันก็ตรงกับสองสี่ปู่เลย
ปาโธ่ อืมมาตรงกันแท้บาดนี้
ครับสองห้าสองสี่
โอ
ตร้งมันบ่ออก
โอ้ยตรงกันเป๊ะเลย
จดพศไว้นำหา FC สิไปตำลาว
ครับ
มันก็มีทั้งสองห้าทั้งสองสี่เบิกทรัพย์
ไปไปตำลาวได้บ่ปู่มื้ออื่น
ครับฮ้วยก็สิได้รวมมิตรพู้นล่ะครับผม
เออสามารถไปได้นะปู่เนาะ
ร่วมมีไป
ครับ
ตำลาวนำ
ครับ อาจสิไปลาวนำก็ได้ว่าต่อไป
มักออกลาวแท้เด้คันยามเราปล่อยจั่งซี้เนาะปู่เนาะ
ครับ
สองห้าสองสี่
มา
ครับ
แต่ก็ไปต่างประเทศบ่อยเหมือนกันนะเลขปู่เนาะ
ตรงกันแท้
แม่นครับผม
สี่ตัวพอดี
ครับ สองห้าสองสี่แหล้วพ.ศ.
ครับ
เกิดเพิ่น
แต่นิยมที่สุดคือธนาคาร
ครับ
เออ
ไปฝากเงิน
เอออันไปอันมันสิอือกเลขธนาคารดู
อ ม เออสังเกตดูนะ
ครับ แม่นครับ
อืม
ครับเลขปู่
ไปทุกเลข
พ.ศ. เกิดเพิ่นสองห้าสองสี่แหล้ว
อืม
เป็นหมู่รุ่นพี่ครับ หมู่รุ่นพี่ แต่ว่า
ครับ
อืม
ถือกัน หมู่รุ่นพี่อยู่แพ้แต่คันถือศักดิ์เอา ถือถือศักดิ์ว่าผมเป็นอ้ายเสียเดะ เอิ้น เอิ้นเรานี่เอิ้นพี่หมูพู้นเดะ
โอ
อ้
เขานับถือนะ
ครับ
ืมเพิ่น
ปู่เนาะ
ครับเขานับถือ
นับถือค่ะ
ครับ
นับถือเรายกให้เป็นผู้พี่
อื
ก็เล่นนำกันมาจนว่าพู้นล่ะ
ม
อืม
ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น
ใส่พ่อสอนำแม่เจนุ่งห้าสองห้าสองสี่เขียนสี่ตัวไปเลย
สองห้า อ่าสองห้าสองสี่ พ.ศ. เพิ่นเกิด
อืมหา FC ไปเมืองลาวมื้ออื่น
อ่าตายเพิ่นตายตอนอายุได้ซาวห้าปี
โอ้ยเป๊ะกันเบิดซุอย่าง
อืม
ครับ ตอนเพิ่นตาย
อืมจ้ะไปสิไปตำลาวสี่ตัว
แต่ว่าคันเลขออกยามใดแม่นตัวนี้โลด ฝันเห็นเพิ่นยามใดแม่นห่าโลดถ้าไปสองสี่บ่สี่สองก็สองสี่โลด
ค่ะ
ครับ
อืมเป็น
เป็นจั่งซี้มาหลายรอบแล้วครับ ก็ ก็สิมั่นใจหลาย ก็ซั้นบ่เขียวให้เสียมาเดะเดี๋ยวนี้
อ
อืม
ญ้อนคำว่ามั่นใจแรงนี่แหละ
ืม
ญ้อนคำว่ามันเคยเป็นนี่ล่ะ
มันเคยเป็นนะปู่เนาะ
อืม
ครับ มันเคยเป็นแล้วก็บ่ บ่ บ่พลาดพร้อมนะที่มันเคยเป็นมาก็ดาย
โอ้ครับ
อืม
คันฝันเห็นมันยามใดยามนั้นแม่นโลดเลย
ปูยกเลขให้เบิ่งนำแหน่ก็ได้ค่ะ
ฝันบ่จ้ะ
ฝันบ่
ฝันไหมปู่ฝันไหม
ถามว่าเลขมักน่ะมีอยู่
มักอันไหนปู่
เอาว่าความฝัน
อันนี้ อันนี้คือเลขที่ว่า อันหมู่ฮักนี่ให้มาสิเป็นลักษณะนี้นี่เลขหมู่
เอาเอามา
อืมอืมอืมหมู่ฮัก
ฮักนี่ เออมันสิเป็นตัวนี้แหละเนี่ยมันเป็นตลอดแต่ว่าเลขมักของอัน ผมเองนี่คือตัวนี้นะครับเลขมักของผมเอง
มาจังไดศูนย์หนึ่งสี่นี่ปู่
ศูนย์หนึ่งสี่นี่แหละครับปู่
นี่เลขขึ้นมักก็ซื่อดอกครับขึ้นมักว่ามันงามซื่อดอก
บ่ฝันเกี่ยว
ขึ้นมักว่ามันงาม
แม่นครับขึ้นมักว่ามันงามซื่อเพื่อไว้เพื่อไว้ครับ
อืม
เพื่อไว้หาเทียมันสอดมาหาเทียอาจสิเป็น
ค่ะเว้าไว้ก่อนพี่น้อง
อาจสิเป็นบนก็ได้นะสองสี่อาจสิเป็นล่างก็ได้ไปจั่งซี้นะ
อ
ครับ
เพืราะว่ามันมันเคยเปลี่ยนว่าตัวต่อไปสองสี่มันหันบ่มาตรงตัวว่าสิเป็นล่างหรือเป็นบนมันมาได้เบิดทั้งสองหม้อง
ม มันก็มา
ครับ เป็นจั่งซั้น
อืม
ได้หมดเนาะ
เอาแล้วทำไมไม่มีเก้าศูนย์แบบเบิกทรัพย์
ครับ
ใส่เก้าศูนย์นำแน่
จะเอา
หมู่อันอิหยังก่อเพิ่นว่าอันอิหยังก่อฝันน่ะแม่ปู่ปู่ลืม
อาครับ โอ้
เอาบอกในความ
เว้าให้ฟัง
เอาเอา
ฝันก่อน
ที่มาเก้าศูนย์เออ
แต่แรกเลยเนาะเอายาวๆเลยบัดนี้
ที่ว่าพญานาคบ่
ก็คือฝันเห็นที่แรกก็คือเห็นหมู่
ลืมใส่
อ่า
ฮักนี่แหละว่าต่อไปก็เลย
ค่ะ
ครับ
ถามมันว่าเอ้ามึงตายแล้วมึงบ่ไปไสบ่ว่าซั่นดอก
อืม
ค่ะ
มันเลยว่าบ่ได้ไปไสแล้วว่าซั่นน่ะว่าอยู่ไสอยู่ไสเลี้ยงลูกซอยพี่หมูนี่แหล้วมันว่า
ครับ
อืม
แต่ปลูกเรือนน้อยซึ่งซึ่งมันปลูกอยู่ข้างเรือนนี่ล่ะแต่เป็นเรือนหลังน้อยๆเอาต่อไปนี่คือที่ไปที่มาที่แรก
อืม คือหมู่แม่นบ่ค่ะ
ครับคือหมู่ฮักนี่ล่ะ
เออ
มันละส่วนไปฆ่างูว่าซั่น
จ้ะ
พอโกนไปโกนมาเป็นตัวงูอยู่แต่เป็นตัวป้อมๆเป็นลายคือจั่งลายงูเหลี่ยมนี่ล่ะแต่ว่าหั้นเป็นตัวใสๆไหมครับ
ตัวใส่ๆ
ครับคันว่าเป็นงูหันมีตีนออกมาคือจั่งเต่าเนี่ย แต่ว่าเลี้ยวเข้าไปทางในเลี้ยวห้องเลี้ยวไปมันสอดแล้วมันใสเนาะเป็นก้อนทองทองกำปั้นอยู่ข้างใน
อืม อืม อื
อ่า อยู่ทางในตัวงูนั่นน่ะครับเป็น
ม ค่ะ
อื
ก้อนทอง
ม